อ่ะสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาหลังจากหดหัวหดสวนเรียบร้อยแล้วก็มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่านะครับมื้อนี้นำสาระน่ารู้มาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนื่องจากมามีหลายท่านสอบถามเข้ามาชาวทุ่งว่าท่านเขาค้นคว้าวิเคราะห์วิจัยอยู่ในเอ่อ แหล่งข้อมูลต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะเกี่ยวกับเอ่อ มูลสัตว์ต่างๆหรือวัสดุอินทรีย์ต่างๆที่สิเอามาเฮ็ดปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี่เขาคือวิจัยออกมาบ่คือกันว่าซั่น นะครับบาง หน่วยงานก็วิจัยออกมาได้จังหนึ่งบางหน่วยงานก็วิจัยออกมาได้จังหนึ่งอย่างเช่น ค่าธาตุอาหารอยู่ในบรรดามูลสัตว์ต่างๆเนี่ย สามหน่วยงานสี่หน่วยงานวิจัยออกมามันคือบ่คือกันว่าซั่นเด้มันคือบ่ได้คือกันมันเชื่อถือได้บ่น้อบาดเนาะสิเป็นปุ๋ยดีบ่น้อว่าซั่นว่า <laughs> นะครับคือเพิ่นยกตัวอย่างมาให้ชาวทุ่งเพิ่นก็บอกว่า อ่าศูนย์เรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติเนี่ยเอาขี้งัวไปวิเคราะห์นี่ได้ไนโตรเจน หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นเด้ ฟอสฟอรัส หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็โพแทสเซียม สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่องค์ความรู้เพื่อพัฒนาพื้นที่สูงก็เอาขี้งัวไปวิจัยคือกัน แต่ว่าได้ออกมาจังซี่ไนโตรเจน หนึ่งจุดหก ฟอสฟอรัส หนึ่งจุดห้า แล้วก็โพแทสเซียม สองจุดห้า อัน กสิกรรมธรรมชาติโพแทสเซียม สองจุดสอง มันคือบ่คือกันว่าสะอาดมันเนี่ยเอ้าเพื่อ อีกตัวนึงก็คือกรมพัฒนาที่ดินก็เอาไปวิจัยเฮือนพี่น้องวัสดุวัตถุดิบต่างๆเนี่ยว่าจะเป็นมูลสัตว์ต่างๆเนี่ยมูลโคกรมพัฒนาที่ดินวิเคราะห์ได้ออกมาว่าไนโตรเจนมีประมาณ หนึ่งจุดสี่ ฟอสฟอรัส ศูนย์จุดเก้า อันนี้ปัดแห้งหน่อยฮะเนี่ย <laughs> นะครับ โพแทสเซียม สองจุดศูนย์ นะครับ เอาเมื่อมาเทียบเบื้องตัวเลขต่างๆที่วิจัยออกมานี่พี่น้องนะครับ ถึงแม้จะบ่คือกัน แต่ก็ใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องใกล้เคียงกันนะครับอย่างเช่น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดสี่ นะครับ สำหรับไนโตรเจนของแต่ละหน่วยงานที่วิเคราะห์มาเนี่ยก็บ่เกินกันนะพี่น้องก็บ่บ่บ่ต่างกันห่างกันเพียงเพียงแค่จุดสดอหย่างว่าทศนิยมนะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก อหย่างเรานี่นะครับพี่น้อง ไอ้ฟอสฟอรัสคือกันนะครับพี่น้อง เอ่อ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า ก็เกือบซ้ำหนึ่งนั่นแหละนะครับพี่น้องก็บ่ห่างกันนะครับพี่น้องฉะนั้นจะเห็นว่าข้อมูลใกล้เคียงกันก็เลยสรุปว่า เชื่อถือได้เพราะว่าข้อมูลใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องข้อมูลใกล้เคียงกันถึงสิบ่เป๊ะเลยนะครับบ่คือเคมีเขาเด้เคมีเนี่ย กันว่าสิบห้า สิบห้า สิบห้าเขาก็สิบห้า สิบห้า สิบห้าไปเลยบ่แม่นว่ายี่ห้อนี่สิบห้า สิบห้า สิบห้าอีกยี่ห้อนี่สิบสี่ สิบสี่ สิบสามอ่า สิบสี่จุดห้า สิบสี่จุดเก้าบ่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าตัวนั้นต้องเป็นไปตามพรบปุ๋ยเนาะ ถ้ามีเท่าใดก็ต้องมีเท่านั้นจริงๆนะครับบ่คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าซึ่งปัจจัยผันแปรต่างๆมันหลายนะครับพี่น้องอ่ะฉะนั้นพี่น้องที่จะนำวัตถุดิบต่างๆไปใส่นะครับก็บ่ต้องไปตกใจว่ามันคือวิเคราะห์บ่ได้คือกันก็สาเหตุเนื่องมาจากว่า อ่าบ่ได้เอาขี้งัวกองเดียวกันไปวิเคราะห์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติอยู่อีกจุดหนึ่งอ่าศูนย์เรียนรู้เพื่อพัฒนาที่สูงกับพุ่งทั้งเหนือทั้งเชียงรายพุ่น นะครับเกษตรทั้งใต้พุ่นทั้งภูเก็ตทั้งหาดใหญ่สงขลาพุ่นนะครับขี่งัวคนละกองนะครับมาจากคนละที่มาจากคนละแหล่งอายุอาจจะต่างกันนะครับการดูแลรักษาการเก็บยังก็อาจจะบ่คือกันนะครับพี่น้องเมื่อเอาไปวิเคราะห์วิจัยจึงได้ธาตุอาหารที่ บ่ค่อยตรงกันนะครับ แต่ก็มีบางธาตุที่พี่น้องนะครับที่วิเคราะห์คาดเคลื่อนกันเติบหนึ่งอยู่อันนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วกันน่าจะเอ่อเป็นตะตกใจ นั่นก็คือมูลค้างคาวนะครับพี่น้องขี้อีเกียนะครับ หนึ่งสองสามหน่วยงานนี่วิเคราะห์มานี่ บ่คือกันนะครับพี่น้องเอาอย่างเช่นศูนย์เรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติวิจัยมูลค้างคาวมาได้ว่า ไนโตรเจน สามจุดสอง นะครับฟอสฟอรัส สิบสามจุดหก อ่าโพแทสเซียม ศูนย์จุดสอง นะครับศูนย์กสิกรรมธรรมชาติวิเคราะห์ได้จังซี่สำหรับมูลค้างคาวนะครับพี่น้อง ส่วนองค์ความรู้เพื่อพัฒนาที่สูงมานี่วิเคราะห์ขี้ค้างคาวได้ที่ไนโตรเจน เก้าจุดแปด พูดนะ ในขณะที่กสิกรรมธรรมชาติได้ สองจุดหกหนึ่ง ไนโตรเจนของพัฒนาพื้นที่สูงได้ เก้าจุดแปด นะครับพี่น้อง แต่โพแทสเซียมเนี่ยเออฟอสฟอรัสที่พัดได้ สามจุดสี่ นี่ของอันพัฒนาที่สูงในขณะที่ศูนย์เรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติได้ สิบสามจุดหก ปุ่นนะโอ้ เอาพัฒนาที่ดินทำว่าจังไดนะครับพัฒนาที่ดินเอามูลค้างคาวไม่วิจัยบอกว่าไนโตรเจนประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ นะครับ ก็ใกล้เคียงกับศูนย์กสิกรรมธรรมชาติเนาะกสิกรรมธรรมชาติใน สามจุดสอง นะครับฟอสฟอรัสประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับใกล้กันกับกสิกรรมธรรมชาติ ในขณะที่ พัฒนาที่สูงได้แค่ สามจุดสี่หนึ่ง นะครับพี่น้อง ส่วนโพแทสเซียมนะครับ พัฒนาที่ดินได้ หนึ่งจุดแปด นะครับพี่น้อง พัฒนาที่สูง หนึ่งจุดห้า กสิกรรมธรรมชาติ ศูนย์จุดสอง อันนี้ค่อนข้างจะต่างกันนะครับก็อาจจะสาเหตุเนื่องมาจาก ค้างคาวอาจจะมีหลายประเภทเนาะแล้วก็อาหารการกินของมันมันอาจจะกินบ่คือกัน ค้างคาวทุกข์ก็ได้กินบ่ค่อยได้กินดีปานใด ค้างคาว ห้างข้างข้าวมีเนี่ยอาจจะได้กินหรูๆลาๆได้กินของดีๆ <laughs> นะครับแต่มูลค้างคาวที่เอาไปวิจัยส่วนใหญ่จะเป็นค้างคาวกินกล้วยเออบ่แม่นค้างคาวกินกล้วยค้างคาวกินแมลงนะครับพี่น้องมันจะกินทั้งแมลงทั้งพืชแหละนะครับ นะครับเอาไปวิเคราะห์แล้วก็การคือจังบอกไปแหล่งที่มาการอายุ นะครับ มันบ่แม่นขี้ค้างคาวตัวเดียวกันเนาะนะครับ <coughs> แต่ว่าก็รู้สึกว่าโตนกันเติบหนึ่งอยู่ปกตินะครับหลายหน่วยงานวิจัยออกมาตรงกันก็คือมูลค้างคาวจะมีฟอสฟอรัสสูงนะครับพี่น้องมีธาตุฟอสฟอสฟอรัสสูงประมาณ สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ ส่วนไนโตรเจนก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ ศูนย์พัฒนาที่สูงวิจัยได้ เก้าจุดแปด อาจจะเป็นมูลค้างคาวที่ มันได้กินดีมั้ง <laughs> กินเนื้อล้วนๆนะครับ <laughs> กินแมลงล้วนๆครับอาจจะเป็นไปได้ส่วนซุปเองก็กินเผือกกินมันกิน พืชกินผักน้ำเนี่ยนะครับเฮ็ดให้ไนโตรเจนอาจจะบ่สูงว่าซั่นเด้นะครับเอ้า จังใดก็แล้วแต่พี่น้องจะน้อยจะหลายจะสูงจะ มากจะน้อยก็แล้วแต่นะครับขอให้เป็นวัสดุธรรมชาตินะครับแล้วก็ เมื่อเอาไปใส่เมื่อเอามาใส่จริงแล้วเกิดผลเจริญงอกงามเนี่ยคือคนจะสะทุงเอามาใส่เนี่ยนะครับมันมีตัวใดก็บ่รู้ละนะครับ ปุ๋ยหมักเขาเนี่ยหมักจากมูลวัวมูลไก่มีจุลินทรีย์มีอย่างนี้ละเมื่อเอามาใส่แล้วมันขึ้นวืดๆจังซี่ก็แสดงว่ามันมีธาตุอาหารละส่วนจะมีเท่าใดก็ไม่รู้นะครับพี่น้องมีเท่าใดก็ยามันนะครับฉะนั้นจึงบ่เป็นข้อที่จะเอามาถกเถียงกันนะครับพี่น้อง อืมก็เนื่องจากว่าความบ่แน่นอนของธาตุอาหารละนะครับเกษตรเคมีก็เลย เว้าว่า ธาตุอาหารบ่แน่นอนบัดนั้นใส่ไปก็จักสิซ้ำใดล่ะว่าบ่คือของเฮาเด้ของเฮาสิบห้ากับสิบห้าเป๊ะสิบสี่กับสิบสี่เป๊ะ อืมก็ร้อยก็ร้อยร้อยร้อยไปเลยอันนี้จักเท่าใดบ่เอาแน่บ่ได้ว่าซั่นเด้ ไฟเจ้านี่ก็ไม่เว้าดีหลายมีแต่สารพิษเถียงกันอีกนะครับเอาที่จริงก็บ่ได้เป็นสาระนะครับถ้าจะให้ดีก็คือสองตัวนั่นละประสานมือกันประสานงานร่วมมือกันอินทรีย์แน่เคมีแน่ตามไปถ้าหากธาตุอาหารบ่เพียงพอก็เสริมเคมีเข้าไปนะครับเพื่อเพิ่มปริมาณธาตุอาหารให้เพียงพอในขณะที่ในช่วงที่ต้นไม้ต้องการธาตุอาหารสูงๆกำลังสร้างหมากสร้างผลบางเทื่ออยู่ในปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอาจจะบ่พอปานใด เสริมเข้าไปในจักหน่อยบางเทื่อถ้าหากสภาพต้นไม้อยู่ในสภาวะปกติดินบริเวณบริเวณนั้นอุดมสมบูรณ์เฮาบำรุงได้ดีแล้วก็บางเทื่อเคมีอาจจะบ่จำเป็นโดยเฉพาะพวก พืชผักต่างๆพืชผักสวนครัวเนี่ยแทบจะบ่ได้เพิ่งเคมีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่ง ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็พอเพราะว่าอายุน้อยๆสามสิบมื้อสี่สิบมื้อก็เก็บกินเบิดล่ะก็จะไปซื้อปุ๋ยเคมีราคาแพงๆมาใส่ก็อาจจะบ่คุ้มนะครับพี่น้องนะครับส่วนผลไม้รากไม้อายุยืนหลายปีหลายสิบปี นะครับเฮาก็มีการลงทุนลงฮ้อนนะเพื่อบำรุงเขาให้ผลผลิต เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็อาจจะมีการเสริมเคมีเข้าไปเพื่อความอุดมสมบูรณ์ ของหมากของผลของต้นของใบนะครับก็ว่ากันเข้าไปเนาะแต่หลักๆเขาก็ปรับปรุงบำรุงสภาพดินด้วย ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์อยู่แล้วนะครับเพื่อปรับสภาพดินเพื่อ ปรับสภาพดินให้มันเหมาะแก่การเจริญเติบโตให้มันร่วนซุยอย่าให้มันแน่นมันทึบอย่าให้มันนะให้มันอุ้มน้ำอุ้มปุ๋ยนะครับพี่น้อง นะครับถ้าหากสภาพดินบ่ให้ดินบ่พร้อมนะครับ แม่นปุ๋ยเคมีสอบละพันสองพันสูตรสูงไปได้กับบ่ได้มีประโยชน์ที่ตามที่บอกเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นสองอย่างนี่มันอาจจะเกื้อกูลกันนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเกษตรธรรมชาติปรับสภาพดินจนได้ที่แล้วนะครับมีปุ๋ยเคมีเออมีปุ๋ยอินทรีย์เพียงพอ ก็บ่จำเป็นอาจจะฮอดปุ๋ยเคมีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับฉะนั้นจะหน่อยจะหลายจะจังใดสำหรับไอ้ <coughs> ธาตุอาหารอยู่ในวัตถุดิบเฮาก็บ่บ่ได้เป็นปัญหาเนาะบ่ได้เป็น ประเด็นอีหยังนะครับเพียงแต่ว่าพี่น้องเฮานำมาใส่แบบสม่ำเสมออ่าผลตอบแทนนะครับใส่เข้าไปเห็นเห็นงอกเห็นเงยให้เห็นเห็นมันงามมันให้มากให้ผลนี่เห็นนี่ก็เอาละเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปใส่ใจว่ามันมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ แต่ถ้าหากหู้ไว้ก็ดี อย่างเช่นว่าเออปุ๋ยตัวนี้มีธาตุไนโตรเจนสูงวัตถุดิบตัวนี้มีฟอสฟอรัสสูงเท่านี้สูงเท่าไหร่ก็ยามันออกว่าแต่เขาวิเคราะห์วิจัยมาแล้วเออมัน มีธาตุฟอสฟอรัสหลายเนี่ยเขาก็เอามาใส่เพื่อปรับปรุงต้นไม้บำรุงต้นไม้เฮาก็เป็นการดีนะครับ แต่ก็บ่ต้องเพาะเจาะจงว่าต้องเท่านั้นเท่านี้อ่าบ่ต้อง ใส่ใจในเรื่องปริมาณเอาคุณภาพอย่างเดียวพอเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับนำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ